เอ๊ะนี่คุณยังไงคะเนี่ย ฉันก็บอกอยู่ว่าพี่สาวฉันท้อง
ไม่ไม่ไปนั่งตรงนู้นดีกว่าป้าอย่าไปเถียงกับเขาเลย
ไม่ได้ไงพี่ลีนก็พี่ลีนท้องอยู่อะก็เนี่ยมันที่ประจำ
โอ๊ยปวดฉี่อ่ะ
ค่อยๆเดินมานะ ไปค่อยๆเดินลงไป ไปได้ไหนดีเนี่ย งั้นพี่ลีนไปนั่งตรงนู้นนะเดี๋ยวไปคุยกับคนนั้นให้ มานี่เร็วไม่เป็นไรเขานั่ง
เอามานี่อยู่ว่าไม่
ขอโทษนะคะ ขอนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ
แต่ฉันนั่งก่อนนะคะ
ไม่สนหรอกค่ะ คือฉันจะนั่งตรงนี้เป็นที่ประจำอะค่ะ ฉันมาทุกวันเลยนะคะ
ไม่เป็นไรไปนั่งนู่นก็ได้
โอ้
โอ้ไม่เป็นไรพี่ลินตรงเนี้ยพี่ลินนั่งประจำ
ปะ
ช่วยลุกด้วยนะคะ
พี่วุ้นเอายังไงดีคะ
พี่ไม่ลุกหรอกพี่มาก่อน
หนูก็เหมือนกันค่ะ
อ้าวนี่คุณคะคือพี่ฉันท้องอยู่นะคะ ช่วยลุกให้พี่ฉันนั่งก่อนได้ไหมคะ คือเขาเดินมาปวดขาค่ะ
เอ๊ยยังไงเนี่ยคุณ ฉันมาก่อนฉันก็ต้องได้นั่งก่อนสิ
เอ๊ะนี่คุณยังไงคะเนี่ย ฉันก็บอกอยู่ว่าพี่สาวฉันท้อง
ไม่ไปนั่งตรงนู้นดีกว่าป้าอย่าไปเถียงกับเขาเลย
ไม่ได้ไงพี่ลีนก็พี่ลีนท้องอยู่อะก็เนี่ยมันที่ประจำ
ถ้าคุณเรื่องมากฉันจะแจ้งตำรวจนะคะ
ข้อหาอะไรไม่ทราบคะ
ก็ข้อหาแย่งคนท้องไงคะ เนี่ยฉันก็ท้องไงคะ
อ๋อท้องเหรอคะเนี่ย พอดีเลยค่ะพี่สาวฉันก็ท้องอ่ะเชิญเนี่ยค่ะกำลังท้องเอาได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เออไม่เอาไม่เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ยังไม่ได้ไปซาวอะไรเลยค่ะ แต่คุณจะเอายังไงคะ จะนั่งตรงนี้อยู่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะนั่งเลยค่ะเอาเชิญคุณแม่นั่งค่ะโอ้เชิญค่อยๆนะคะ
เออไม่บ้าไปนั่งนู่นดีกว่า
โอ้ไปนั่งตรงนู้นดีกว่าเนาะ
หืม ถ้ามาอีกนะฉันจะฟ้องยามเลย
พี่วุ้นไม่เป็นไรนะคะใจเย็นๆนะคะ แล้วกลับบ้านกันเถอะค่ะ
ก็ดีเหมือนกันบรรยากาศเสียละเกลลี่ปะ
ไปค่ะ
ไม่พี่บอกให้นั่งตรงนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วเนี่ย
โอ้ก็ตรงนั้นพี่ลินนั่งประจำเลยนี่
เออ ดูไม่ออกเลยนะเขาว่าเขาท้องเหมือนกันเนี่ย
อืม
ใช่
ป้าใหม่พี่ไม่อยากนั่งแล้วอะเสียบรรยากาศกลับกันเถอะ
ไป ค่อยๆเดิน
เฮ้ย